วิดีโอนี่นี่วิดีโอเออวิดีโอ
เอาไหนดีลูกพี่เลือกเลย
เอาประมาณโลหนึ่งครับผม
มาเลยครับ
ถ่ายวิดีโอเลย
เลยครับ
ถ่ายไปเลย
เอาเนื้อดิหมอนี่เอาเนื้ออะไรอ่ะ
เต็มที่พี่ชาย
สวยๆเนื้อถ่ายเนื้อเลยสวยๆนี่นี่เนื้อนี่
เนื้อสวยๆนี่
เนื้ออะไรโอ้จะ
เนื้องัว
นี่นะตัวตัวยับไปอีก
นี่
เออแดงแดงตัวลุ่ม
นี่นะ
นี่ไง นี่
นี่เอาตัวนี้นี่มันงามกว่า
เออ เออน้ำมือแหละน้ำมือน้ำมือ
นี่ป่ะ
เออนั่นละ
เอาประมาณโลหนึ่งครับผม
ครับเอาเลยพี่ชายเอาเลย เลือกเลยครับ
โอ้ชื่อลายแต่หมอนี่เออในมือเป็นตาเสีย
ได้แล้วลูกพี่เดี๋ยวผมตัดให้ สองร้อยห้าสิบบาทลูกพี่เอ้ยไม่ใช่สองร้อยยี่สิบบาท อันนี้ให้ฟรี
มีบีไหม
มีครับลูกพี่ถุงละยี่สิบบาท
มีคะน้าไหม แบบยุ่มหยวงอะนะเอาไปเบิ่ง
อันนี้เอาจากห้าสิบบาทครับผม
อันนี้นะ
มีสำแบบว่ารวมเนื้อให้รวมอะไรแล้วรวมข้างในห้าสิบบาท
รวมอะไรนะ ตับด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมข้างใน
ยอมันด้วย นะตัวเป็นคนนำเลย เออนั่นแหละ
อันนี้บอก ห้าสิบบาท
เท่าไหร่ครับผม
ห้าสิบ
ห้าสิบสองร้อยยี่สองร้อยสี่สองร้อยเก้า
สองร้อยเก้าสิบโอ้
ทอนสองร้อยสิบบาท
หลายแล้วบ่นี่หลายนาทียัง
ฮะ
ครับ เอาอะไรดีครับเลือกเลย
หลายนาทีแล้วนี่ ปิดได้แล้วมั้ง
ฮะ ปิดบ่
เออพ่อ